ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ เมื่อตัวมัมตัวมารดาอย่างพี่อ้อมพิยดา และพี่แอฟทักษอร มาประชันบทบาทกันครั้งแรกในซีรีส์ The School ศักดินาวิทยาลัย
ปัญหาความเหลื่อมล้ำมีอยู่ทุกที่ คนจนคนรวยไม่เคยได้โอกาสเท่าเทียมกัน การศึกษาเป็นหนึ่งทางในการแก้ไขปัญหา แต่ก็เป็นเหมือนกำแพงกั้นระหว่างเด็กจนกับเด็กรวย จนเกิดความไม่เท่าเทียมกันอยู่ดี แล้วทำไมการศึกษาดีๆ เด็กรวยเท่านั้นถึงจะได้รับ
คำตอบ มันก็อยู่ในคำถามนั่นแหละค่ะ ในเมื่อเรามีเงินที่จะ support ลูกในเรื่องของการศึกษา เราก็ต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก เพราะการส่งลูกไปเรียนในที่เรียนที่ดีๆ มันไม่ใช่เรื่องของการเรียน แต่มันคือการซื้อ privilege ซื้อ connection และซื้อดีลให้กับลูกในอนาคต ที่สำคัญที่สุด คือการซื้อสังคม high class ให้กับลูกเรา
เอาความรู้สึกแรกก่อนค่ะพี่แอฟขาที่ได้มีโอกาสมาทำงานกับพี่อ้อมพิยดา
ค่ะ
จริง ๆ จัง
ดีใจ ถามว่าตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นและกดดันนะคะ แต่ว่าดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยคือก่อนหน้านี้ก็ได้เจอกันบ้าง แล้วก็จริงๆเรารู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ได้เจอกันเรื่อยๆ แล้วก็ครั้งล่าสุดเจอกันที่นี่เลย
ๆงานนาตาล่านะ
จัดงานนาฏราชค่ะ แล้วก็ก็ได้มาประกาศรางวัลด้วยกัน แล้วก็ยังพูดกันเล่นเลยว่า อุ๊ย เรานะทำงานกันมาตั้งนานเรายังไม่เคยได้ร่วมงานกันเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ร่วมงานกันค่ะ พอได้รับการติดต่อแล้วก็ตอนนั้นเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากเลยนะคะ แต่ว่าเอารู้ว่าถ้าได้ร่วมงานกับพี่อ้อม พร้อมค่ะ
รับ รับแล้วรับรองว่าถ้าเกิดแอฟอ้อมเจอกันบทไม่ธรรมดาแน่นอน
ตอนนี้ยังตื่นเต้นกับบทอยู่เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ฉันรออยู่
Exclusive สุดๆ ค่ะ เมื่ออุ้มได้มีโอกาสไปว้าวแก๊งวัยรุ่นทั้งหลาย
Gen Z อะคะโอ้ดิฉันสบายค่ะ เพราะว่าดิฉันมีลูกค่ะ ดิฉันสบายอยู่แล้ว ได้เปรียบดิฉันพูดมารู้หมดทุกอย่าง
อ่าพี่อ้อมแน่ใจใช่ไหมคะ เพราะว่าวัยเดียวกันเขายังต้องปรับจูนกันอยู่เลยอะค่ะ <laughs>
ผมไม่ได้คำหนึ่งมา Walk one walk one
อันนี้ภาษาภาษาอะไรอ่ะ
อังกฤษจริงมันคือสแลงคือสแลงเทศไมรอนสอนมานะครับผมผมผมมีแหล่งอ้างอิง